มันไม่แปรงไล่ไปแปรงแล้วเมื่อกี้บอกว่าแปรงแล้ว 55ให้ปุ๊กปิ๊กเป็นคนดม ถ้ายังหอมถ้ามันยังเหม็นอยู่ ให้กลับไปแปรงใหม่ ถ้ามันหอมก็แล้วไปอ่ะ ห้าม หอมหรือเหม็น
หอม
แน่ใจ เอาดมอีก
หอม
เอาใหม่ สรุปเป็นยังไง
หอม
หอมแน่เลย
กินเหมือนยาสีฟัน
โอเคถ้าหอมแล้วก็โอเค แล้วปุ๊กปิ๊กล่ะแปรงจริงหรือเปล่าเอาพี่ปันดมดิ55พี่ปันดมดิ ถ้าเหม็นกลับไปแปรงแล้วปุ๊กปิ๊ก เอาเร็วๆ55ใส่พี่ปัน
ยังไม่ได้กิน เอาใหม่
เป็นยังไง เอาใหม่ดิเอาใหม่อะ เอาใหม่พี่ปันบอกไม่ถูก เอาใหม่
โอ๊ยเหม็น
น่ะเอาใหม่สิเหม็นหรือหอม
เอาใหม่เอาใหม่
จะตลกอะไรเนี่ย
เอาดีๆปิ๊ก เหม็นจริงๆ
เออทางนั้นใครต้องไปแปลง แปลงมายัง
แปรงแล้ว
อ้าว ทำพิสูจน์กองพิสูจน์หลักฐานอ้าวเร็วๆพี่ปัน ดมดู55ใส่เร็วๆนั้นไม่ได้ทำงานสักทีเร็วๆดีขึ้นยัง
เอาใหม่ดิ อือฮึ
ดีขึ้นแล้วใช่ไหมแต่ทำไมทำหน้าอย่างนั้นอยู่ แต่ทำไมทำหน้าเหมือนจะอ้วก ฮะสรุปยังไง
กินยาสีฟันมันกินยาสีฟันเน่าเลย
ยาสีฟันเน่า เป็นยังไงจะเป็นยินยาสีฟันเน่า
แต่ว่ามันก็หอมหอมนะ
เออ แปลงยังไงให้มันเป็นกลิ่นยาสีฟันเน่ายาสีฟันดีๆนี่เป็นยาสีฟันเน่าเลย
ว่าลองดม
เดี๋ยว เอาใหม่สิเดี๋ยวเอาใหม่ ก็หอมแล้วนะเนี่ยโอเคโอเคได้อยู่